ถ้าจะมีใครสักคนหยิบยื่นโอกาสให้กับ กลุ่มคนที่มีศักยภาพ นะฮะพร้อมที่จะไขว่คว้าโอกาสนั้นๆเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นมันง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นครั้งแรกเลยที่ได้เป็นนักร้องนี่ก็คือ พี่ชักกี้ไทยรัฐเป็นคนแนะให้เพราะตอนนั้นเราก็คิดว่าเรา เป็นนักดื่มนักเที่ยวธรรมดาแล้วก็ไปอยู่ตามผับตามบาร์ก็จะร้องเพลงตามเขาแต่ ก็จะมีผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เห็นแววนะฮะก็เลยได้รับโอกาสนั้นจากผู้ใหญ่คนหนึ่งครับก็แบบนี้มีไม่ได้ง่ายๆแล้วก็รายการแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่ามีกัน ดาษดื่นนะครับ สำหรับน้องๆหลายๆคนนะฮะที่ ยังไม่เคยมีโอกาสมาก่อนตอนนี้โอกาสมาถึงน้องแล้วเพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งบอกว่าเราใช่หรือไม่ใช่ถ้าเรายังไม่ได้ไขว่คว้าโอกาสนั้นแล้วเริ่มลงมือทำ ลองเถอะครับ